คุยกันไหม หา หา กาเลย กา โอ้ยมองกล้องอีก ซื้อกล้องอีก โอ้โห โอ้โห ซื้อกล้องอีก
มา
คุยกันไหม หา อ๋อเมื่อวานไปไหนมา หา เมื่อวานไปไหน ไปไหนมา ทำไมไม่มา ทำไมไม่มา หา
มา คุยกันนะนุชดีกว่าเมื่อวานตัวไปไหนมา เมื่อวานตัวไปไหนมา ทำไมไม่มาเล่นกับนานุช หา ตัวไปไหนมา คิดถึงนะนี่ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน มาคุยกันนะ คุยกันไหม คุยกัน คุยกันนะ ไหน ยิ้มสิ ไหนยิ้มสิ ที่รัก ที่รักขา มา มา คุยกัน นะ นะ ที่รัก ที่รัก ที่รักเอ้ย ที่รัก เรามาคุยกัน เนาะ เนาะ มา ไหนบอกสิเมื่อวานไปไหนมา เมื่อวานที่รักไปไหนมา เมื่อวานที่รักไปไหนมา ฮะ ไปไหนมาคะ คิดถึงที่รักจัง หืม อืม เออ หมาน้อยนี่ ลูกใคร ลูกนนุชใช่ไหม ลูกนนุชใช่ไหม ลูกนุช ไอหมาอ้วน ลูกนุชใช่ไหมครับ เอ้ย เอ้ย คุยกัน คุยกัน อีหมู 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 คุยกัน ดุกดิก ไอ้อ้วน ดูสิ ดูพุงสิน่ะ ดูพุงสิน่ะ อือ